สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์พอดแคสต์นะครับร้อยหลักคิดสู่อิสรภาพทางการเงินเดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะฮะโอ้โห ยี่สิบสาม แล้วนะครับ วันนี้นะครับหลักการที่นะครับอ่า อี พี ยี่สิบสาม จะเป็นหลักการที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะโอ้ตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ หนึ่งในห้า ของร้อย อี พี แล้วนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องการแต่งตัวนะครับเรียกความรวยนะเรียกความรวยนะฮะใครอยากรวยต้องฟังนะครับ แต่งตัวยังไงถึงจะเรียกความรวยนะครับอ่าวันนี้ผมก็ได้นำนะครับคำพูดนะครับของคุณไมค์โลแกนนะครับ คุณไมค์โลแกนเนี่ยก็บอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยทำให้คุณดูดีอ่าดูมีฐานะ แม้เราจะไม่รวยจริงก็เถอะ จริงปะ บางครั้งบางทีเนี่ยนะครับ การแต่งตัวดูดีเนี่ยเขาก็ไม่รู้ฮะว่าเรารวยจริงไม่จริงเนี่ย แต่ถ้าคุณแต่งตัวให้ดูดีฮะ มันก็ทำให้เขาคิดไปอย่างหนึ่งแล้วถูกไหมเออเพราะอะไรฮะ คนเราจะตัดสินจากภายนอกก่อนเนาะยังไม่ตัดสินจากภายในนะครับ เพราะอะไรเขาไม่รู้หรอกครับว่าเออคุณจะรวยจริงไม่รวยจริงเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณถูกไหม นะครับ เขาจะดูจากภายนอกก่อนนะฮะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันมันถามว่าเอออย่าดูคนจากภายนอกคงคงไม่ใช่เนาะเขาก็ต้องดูก่อนครับ มันมันคงต้องดูก่อน นะฮะแล้วเสร็จแล้วเออเราคงคุยแต่เราคงไม่ไปแบบเหมือนอะไรครับ ตัดสินขนาดแต่เราดูถ้าดูปั๊บเออมันจะมีตัดสินใจ แต่เราคงไม่ตัดสินหรือดูถูกใครนะครับ จากการแต่งตัวของเขาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าผมเนี่ยจะบอกว่าการแต่งตัวนะครับ ช่วยให้คุณรวยได้ คุณจะเชื่อไหมฮะ <laughs> งงงไหมนะครับงงอ่ะฟังนะครับ วันนี้ผมจะยกอย่างให้ครับ ว่าชายคนหนึ่งนะฮะแต่งตัวนะครับ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะนะครับ หูคีบ นะฮะทรงผมกระเซาะกระเซิงเดินไปขอกู้เงินธนาคาร คุณคิดว่าผู้จัดการจะตอบตกลงหรือปฏิเสธนะครับ และสมมติว่าถ้าชายคนเดิม คือคุณจะไปกู้เงินในธนาคารหรือไปทำอะไรธนาคารทำธุรกรรมธนาคาร คิดว่าเขาจะให้กู้ไหมฮะ คิดก่อนนะถูกไหมฮะคงดูหลักฐานหลายๆอย่าง ซึ่งจะถามว่าแบบเอาแบบตอบจากการดูคนเลยอ่ะไม่มีหลักฐานเลยเลย คิดว่าให้กู้ไหมคงไม่ให้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ฮะผู้ชายคนเดิมครับ แต่งตัวใหม่ฮะตัดผมใหม่เรียบร้อยนะครับหวีแสกข้างกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่าพร้อมใส่เชิ้ตสีสุภาพสวมสูทอีกต่างหากนะครับ ทับกางเกงนะครับ แล้วก็ รีดเรียบมีจีบนะครับกางเกงนะครับ รองเท้าก็เป็นรองเท้าหนังอย่างดีนะฮะกางเกงก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ คราวนี้เดินไปธนาคารธนาคารเดิมเลยฮะ คุณคิดว่า ผู้จัดการธนาคารหรือพนักงานธนาคารเนี่ยจะมองคุณด้วยสายตาต่างกันไหมฮะ อันนี้เราบอกเอามองนะ เราไม่ได้เอาแบบซีรีส์ที่แบบเออคุณดูในนี้นะครับเออคุณดูในอะไรนะไอไอแบบเหมือนกับเออ ซีรีส์ที่แบบตอนนี้มีเยอะเนาะไอที่แบบคุณธรรมอ่ะอย่าตัดสินคนจะมองคือเรามองฮะคือยังไงคนเราก็ต้องมองจากภายนอกก่อนนะเนาะพอเรารู้ภายในใช่ไหมครับถ้าสองคนที่คนเดินมาเรา เราคงต้องบอกว่าเนาะถ้าเป็นเราก็คงอาจจะต้องด้วยด้วยคนนะฮะคือคือด้วยความรู้สึกจิตวิทยาคนเนี่ยคนจะรู้สึกกับคนที่ เขาคนเราชอบความสะอาดสะอ้านเนาะชอบคนที่สะอาดสะอ้านแล้วก็ดูดีมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นความรู้สึกมันจะต่างกันนะครับนะเพราะว่าคนเราเนี่ย ชอบตัดสินคนจากภายนอกนะครับถ้าคุณแต่งตัวดูดีดูมีราศีเนี่ย คุณจะทำอะไรก็ง่ายนะฮะ ไปไหนมาไหนก็จะ ได้รับความเคารพได้รับความเชื่อถือดังนั้นอย่าประมาทในเรื่องการแต่งตัวเป็นอันขาดนะครับเพราะถ้า แต่งดีนะครับคุณก็กลายเป็นคนที่ดู ดูรวยนะฮะเออดูเป็นผู้มีประสบความเป็นประสบความสำเร็จดูเป็นผู้คงเอ่อผู้คงแก่การที่จะแบบสอบถามนะฮะเรียนรู้เนาะ นะฮะ ก็อย่าประมาทนะครับเรื่องการแต่งกายเด็ดขาดนะครับเพราะการแต่งกายที่คุณแต่งกายเป็นคนรวยนะครับในสายตาคนทั่วไปทันทีนะ และหาก เอ่อการแต่งกายเนี่ยนะฮะ ดีเนี่ยผสมกับบุคลิกที่ดูดีด้วยเนี่ยมันก็จะดึงดูดเข้าไปอีกถูกไหมฮะโหหล่อแต่แบบฮะเดินแบบขยะขยะอย่างเงี้ยก็ไม่มีครับแต่ถ้าเราแต่งตัวดีเดินดูดีมีบุคลิกที่ดีนะครับมันก็ทำให้คุณดูน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมครับคนก็จะมาสนใจคุณมากขึ้น เพราะเขาคิดว่าคุณมีฐานะนั่นเองนะครับเพราะเขาดูจากอะไรครับคุณเราตัดสินจากภายนอกก่อนเนี่ยไม่ผิดนะครับเพราะถ้าคุณอยากให้เขาสนับสนุนหรือตัดสินคุณดีคุณก็ต้องดูดีไปด้วยถูกไหมอย่าลืมนะฮะคนที่แบบอะไรนะรวยเนี่ยเขาจะอาจจะเป็นเออไม่ต้องอันนี้ก็ได้แต่เราอ่ะไม่ได้รวยเราจะไปแต่งตัวแบบเซอร์ๆถูกไหมเรายังไม่ประสบความสำเร็จไปแต่งแบบเซอร์ๆเนี่ยเขาไม่เชื่อถือถูกไหมครับคือถ้าคุณรวยแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณจะแต่งแบบอาจารย์เฉลิมใจหรือแต่งแบบใครแบบแบบ art art เลยฮะ ผมมองว่าคงไม่ได้ผิดแต่ณวันนี้เราคงไม่ใช่คนแบบนั้นถ้าเราจะไปแต่งแบบนั้นความน่าเชื่อถือมันจะไหมครับหายไปหมดในการที่คุณแต่งตัวดีมีบุคลิกดีมันก็จะส่งเสริมให้คุณทั้งเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเข้ากับสังคมมากขึ้น การแต่งตัวดีนะครับมีผลต่อธุรกิจอย่างมากเพราะอะไรครับเพราะคุณจะเข้าไปติดต่องานที่ไหนก็สะดวกก็ง่ายครับ ถูกไหม เออ บางคนมองว่ามันเหมือนการหลอกคนอื่นนะครับ แล้วก็สบประมาทตัวตนเดิมที่เราเป็น แต่ผมอยากให้คุณมองในแง่ดีมากกว่านะครับว่านี่คือเทคนิคที่ช่วยให้คุณเนี่ยทำธุรกิจไหลลื่นกว่าเดิมครับช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าคุณได้ครับในเมื่อมีประโยชน์ครับ แล้วทำไม จะไม่ทำฮะ ถูกไหม คือตัวตนเรา ก็ส่วนตัวตนครับในชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถใช้ตัวตนออกมาได้ตลอดเวลา ถูกไหม วันนี้ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยเอาเปรียบง่ายๆนะฮะ วันนี้คุณเป็นคนคนละดี เออคุณขายขนมจีนถูกไหม บ้านคุณทำขนมจีนและชีวิตที่ทำขนมจีนมาตลอดแต่คุณอยากมีประสบความสำเร็จในการทำบะหมี่ถูกไหม นะบะหมี่ซึ่งมันถามว่าคล้ายกันไม่คงคล้ายกันถูกไหมแต่เราอาจจะไม่ได้ทำเหมือนขนมจีนถูกไหมครับเราอาจจะไม่ได้ไปนี่เหมือนขนมจีนทั่วไปถูกไหมแล้วถ้าเราจะมาขายก๋วยเตี๋ยวในเมืองซึ่งต่างกันไปเลย คุณก็คงต้องมีอนามัยมากขึ้นดูดีมากขึ้นถูกไหมเอาเปรียบเทียบไม่ง่ายเนาะถ้าสมมุติว่าเราเราทั่วไปเราคนที่รักความสะอาดยิ่งช่วงนี้ยิ่งสุขภาพใช่ไหมฮะ คือร้านที่คุณไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ คือแบบมือจับทุกอย่างเลยถูกไหมฮะไม่มีอนามัยอะไรเลยสมมติไม่ใส่ถุงมือคุณไปขายในเมืองที่เขารักสุขภาพ คุณก็ขายไม่ได้แต่ถ้าคุณมาปั๊บโอ้โหใส่หัวใส่หมวกใช่ไหมขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ สะอาดเลยอ่ะ คนก็อยากเข้าถูกไหมเพราะเขารู้สึกว่าเออปลอดภัยนะครับน่าเข้าเนาะคงไม่ทำให้ท้องก็เสียถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นสิ่งที่คุณควรทำเนาะอ่าสิ่งที่เป็นคุณคุณก็เก็บไว้ครับใช้ในกับคนที่คุณรู้จักใช้ในวงการที่เออเป็นกลุ่มหนึ่งแต่สำหรับคนที่เราไม่รู้จักคนที่เราไม่สนิทการทำให้ตัวเองดูดีก็เป็นอย่างหนึ่งครับพี่แล้วถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะชินครับแล้วมันจะเป็นตัวของคุณเองครับ การแต่งกายทำให้คุณดูดีดูร่ำรวยเนี่ยไม่ยากนะครับก็ใส่ชุดมาตรฐานครับคือเสื้อเชิ้ตสีสุภาพอาจจะขาวหรือเหลืองอ่อนนะครับที่ดูสบายตา ถ้าคุณใช้สีแดงมันจะดูแรงไปนะครับเออกางเกงก็สีเข้มนะครับสูทเอ่อสีเข้มตามสูทนะครับถ้าไม่ใช่พบผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องจำเป็นเนี่ยสูทไม่ต้องใช้นะครับผมโอเคไหมส่วนเสื้อยืดน่ะให้ใช้ให้ใส่อยู่ในบ้านเนี่ยกันนะครับตอนไปเที่ยวก็ได้นะครับแม้แต่ ตอนขายของเปิดท้ายก็ได้นะครับไม่มีใครว่าแต่ถ้าคุณแต่คุณรู้ไหมฮะ เจ้าของกิจการเปิดท้ายหลายคนเนี่ยอาศัยการแต่งตัวดึงดูดลูกค้าครับเพราะมันเพิ่มความน่าเชื่อถือในร้านมากยิ่งขึ้น นะครับยิ่งคุณขายของเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับก็ ส่วนมากร้านค้าก็จะเปิดท้ายระยะหลังมักจะ เน้นเสื้อผ้าสตรีการที่คุณหยิบเสื้อในร้านมาแต่งจนดูดีมันก็จะกลายเป็นการโฆษณาไปตัวถูกไหมทุนผู้หญิงเนี่ยคุณแล้วคุณเอาเสื้อในร้านมาแต่งให้ดูดีคือเสื้อร้านเราจะไม่ได้สวยฮะแต่เราแต่งเนาะแต่งหน้าทำบุคลิกให้มันดูดีเออเสื้อมันก็น่าใส่ฮะถูกไหมเออคนก็ต้องสนใจเออเสื้อมันน่าใส่ก็เหมือนเราเป็นหุ่นรองกันเลยถูกไหมแต่เป็นหุ่นที่มีชีวิตและเป็นหุ่นที่ดูดีเขาก็ต้องคิดจินตนาการครับเฮ้ยถ้าฉันใส่เสื้อตัวนี้ฉันก็ต้องดูดีเหมือนคนขายแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ มันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะคิดแบบนั้นนะครับ เห็นไหมฮะ ขอให้สรุปสั้นๆเลยนะครับ การแต่งกายที่ดีเนี่ยสามารถยกระดับชีวิตคุณได้นะครับ ช่วยให้การติดต่อค้าขาย การติดต่อประสานงาน การเข้ากับคนได้ง่ายขึ้น connection คุณจะมากขึ้น การเข้าหาผู้ใหญ่ก็จะง่ายมากขึ้น ส่วนตัวตนความเป็นของคนการใส่เสื้อยืด การแต่งตัวแบบสบายๆ ก็ใช้กับคนที่คุณสามารถสนิทได้ ใช้กับพื้นที่ในบ้านของคุณนะครับ หรือเอ่อเป็นในส่วนของการปลดปล่อยการไปเที่ยวเนาะที่เราอาจจะไม่ต้องแบบ มาเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นก็การใช้ชีวิตนะครับให้ดูดีนะครับ มีบุคลิกที่ดีนะฮะ แต่งกายที่ดีนะครับ คุณก็จะได้เปรียบคนอื่นเสมอ นะครับ แบบไปคิดนะครับว่าแค่ว่าเอ้ยมันความเป็นตัวเราอะแล้วเซอร์ไม่ใช่ครับ คือถ้าเซอร์แล้วทำให้คุณเนี่ยก้าวกระโดด โอเค ก็เซอร์ต่อไปนะครับ แต่ถ้าความเซอร์ของคุณเนี่ยมันทำให้คุณอยู่กับที่ อันนี้เปลี่ยนก่อนดีไหมแล้วค่อยไปใช้ความเซอร์ของตัวเอง คือณวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ และคุณจะกลับมาเซอร์ใช่ไหมคุณเป็นคนร่ำรวยแล้วคุณจะกลับมาเซอร์อยู่แบบชิลๆอยู่แบบ slow life ไม่มีปัญหาครับ แต่นะวันนี้ถ้าเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นครับ เราจะผิดไหมที่จะแต่งตัวให้ดูดี ให้มีบุคลิกที่ดี ไม่ผิดครับ คนในสังคมสนับสนุนคุณ แล้วเมื่อคุณฝึกตัวเองบ่อยๆครับ คุณจะเป็นแบบนั้นโดยอัตโนมัติ และเป็นเรื่องดีสำหรับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตัวให้ดูดีก็ถือว่านำไปสู่ความร่ำรวย การมีบุคลิกดีก็นำไปสู่ความร่ำรวย และการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเป็นได้เสมอนะครับก็ฝากไว้มานี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าดีมากๆก็แชร์ให้เพื่อนดูนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวติดตามพบกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับแล้วเจอกันอีกทีนึงครับสวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้มาดูด้วยกันนะครับ และกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเรานะครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ความรู้ดีๆในครั้งต่อไป และเรื่องราวบันเทิงต่างๆ ที่เราจะเสิร์ฟเพื่อคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ